นี่คือกุ้งส้มตำกุ้งสดใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
แต่ส้มตำหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่น้ำ
เหลือแต่น้ำมันครับ เราก็ดัดแปลงกันนิดนึง
อันนี้จากลูกชาวสวน คนอ้วนเมืองนนท์ครับผม
<chuckles> แล้วเราก็จุ่มไปฮะ
แช่ไว้กี่ชั่วโมงพี่
นาน ประมาณสามเดือนฮะแล้วก็มันเลยกินกันอีกทีหนึ่ง
คือกูไม่แดกแล้วมึงเก็บมึงเก็บไว้ที่แดกที่บ้านแล้วกันพี่โอ้โห
อ่าแล้วเรา <chuckles> เราก็มีการหมักนิดนึง
สามเดือน หมักหมัก ทำเป็นทุกอย่างเนาะ
อ่า อ่ะเสร็จรออีกสามเดือน
โอเค
อีกสามเดือนเจอกันครับ
โอเคครับผม
ครับ
พอดกุ้งพอดกล้องไว้ตรงนี้ตั้งสามเดือนนะ
<laughs>
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้พอหมักเสร็จแล้วเขาก็จะหาเอานั่นแน่แล้วก็นั่นแน่ไง
<chuckles>
นี่คือนิ้วโป้งเจ็บอยู่หรืออะไรก็ไม่รู้นะยกขึ้นมาเนี่ย แต่แรกว่าจะกุ้งสดๆมาแหละแต่คิดคิดว่าน่าจะมันจะแสบตามัน
<chuckles>
ไม่เอาดีกว่านะ
สงสารมันนิดนึง
สามเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกกับท่านผู้ชม
โอ้ว่าไงอ่ะ ผ่านไปมานานแล้วนะ
เออ
มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เนี่ยสามเดือนแล้วเนี่ย
โอ้มาเราลองลองกันดีกว่านะ
เออเออเอาเอาเอา
มันครบแล้วนะสามเดือนนะ
สามเดือนแล้วสามเดือนพอดีเลยพ่อโอ้โห เอ๊ะมึงมาเดือนที่แล้วมึงยังไม่แก่ขนาดนี้เนี่ย โอ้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  โอ้เป็นไงรสชาติของสามเดือนมันเป็นยังไงบ้างลูก
อื ม แจ่มเลยอ่ะ
โอ้แจ่มเบยเลยเหรอครับ
อืม
โอ้มันมันนี่คือแก่เลยสามเดือนนี่มึงแก่แล้ว
อืม
แล้วต่อจากนี้มึงจะทำยังไงฮะพี่ต่อจากนี้มึงจะทำยังไงฮะ
<chuckles> อืม
โอ้ชีวิต
อีกไม่นานคงตายแล้วล่ะ นั่นมันอร่อยนะ
เออเออเออคือถ้าเกิดมึงจะตายก็ตายไปนะไม่ห้ามไม่ห้ามเออเออ